สวัสดีครับ ผมช่างออฟราชบุรีนะครับ วันนี้จะมาส่งงานหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานไม้ชิงชันไฟนะครับ เป็นงานเล็งศูนย์นะครับ ตัวนี้จะแกะ checker สี่ด้านนะครับ รางก็จะลายสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ศูนย์หน้าตาเยี่ยวเหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นรางอุโมงค์แบบไม่มีไส้นะครับ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งก็จะประมาณนี้ครับ ลายโหดๆเลยครับ สนใจงานสั่งทำได้นะครับ เฟซบุ๊ก ช่างออฟราชบุรีครับ เข้าไปดูงานกันได้ งานก็จะประมาณนี้ครับ กำคอคลาสสิกนะครับ โอเคครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ